เรื่องราวทั้งหมดเกิดขึ้นบนโลกในจักรวาลเดียวกันกับภาคแรก แต่เป็นระยะเวลาภายหลังจากนั้น ซึ่งไม่อาจทราบได้ว่าผ่านไปนานเท่าไหร่ ส่วนสถานที่จะเป็นแห่งเดียวกันหรือต่างที่ก็ไม่อาจทราบได้เช่นกัน ส่วนเหตุการณ์ในตอนจบของภาคแรกนั้น ไม่ว่าจะมีการสืบอัคคีหรือดับอัคคีก็ตาม สรรพสิ่งทั้งหลายจะเกิดปฏิกิริยาลูกโซ่เป็นวัฏจักร เมื่ออัคคีเปลวแรกกลายเป็นเถ้าถ่านและยุคแห่งความมืดมาเยือน เถ้าถ่านเหล่านั้นก็จะติดไฟและปะทุขึ้นมาเกิดเป็นยุคแห่งอัคคีอีกครั้ง เป็นเช่นนี้เรื่อยไปไม่มีวันจบสิ้น ส่วนตัวเรานั้นเป็นมนุษย์ดิบที่ต้องคำสาปซึ่งจะกลายเป็นมนุษย์กลวงเมื่อตายไปแล้ว เราจึงเดินทางมายังอาณาจักรที่มีชื่อว่าเดรนเกลกเพื่อหาทางแก้คำสาปนี้ ที่นั่นเราจะได้รับมอบหมายจากผู้ส่งสารสีมรกตให้รวบรวมวิญญาณอันยิ่งใหญ่สี่ดวงจากมนุษย์ดิบอื่นๆที่มีพละกำลังมหาศาล ได้แก่ ผู้มีตราบาปที่สาบสูญ และเนื่องจากเธอได้ขังตัวเองเพื่อไถ่บาป จากการที่ได้พยายามสร้างอัคคีเปลวแรกขึ้นมาใหม่ จึงมีข้อสันนิษฐานว่าแท้จริงแล้วเธอก็คือแม่มดแห่งอิสลิดนั่นเอง คนต่อมาคือกษัตริย์เหล็กผู้อาวุโส เนื่องจากมีการใช้สายฟ้าเป็นอาวุธ และมีการกล่าวกันว่ามันถือครองวิญญาณของกษัตริย์แต่ครั้งโบร่ำโบราณ จึงมีข้อสันนิษฐานว่าแท้จริงแล้วปีศาจตนนี้ก็คือกวินที่กลับชาติมาเกิดใหม่นั่นเอง ส่วนคนต่อมาก็คือผู้เน่าเปื่อย เนื่องจากตัวมันเป็นซากศพที่เข้ามารวมกันเป็นหนึ่งเดียว และยังมีการเคลื่อนไหวที่คล้ายคลึงกับนิโต จึงมีข้อสันนิษฐานว่าแท้จริงแล้วตัวมันก็คือนิโตที่กลับชาติมาเกิดใหม่นั่นเอง และคนสุดท้ายก็คือเฟรยาผู้เป็นที่รักของดายุกซึ่งเป็นแมงมุมสองหัวที่ทำหน้าที่ปกป้องวิญญาณ และเชื่อกันว่าวิญญาณนี้ก็คือเศษซากส่วนที่เหลือของซีดมังกรไร้เกล็ดนั่นเอง เมื่อเรารวบรวมวิญญาณทั้ง4ดวงได้แล้ว ผู้ส่งสารสีมรกตก็จะให้เราเข้าไปตามหากษัตริย์ภายในเมืองหลวง อาณาจักรเดรนเกรกแห่งนี้ถูกปกครองโดยกษัตริย์เวนดริก และพระอนุชาของพระองค์นามว่าอัลเดีย ทั้งสองพระองค์ก็ต้องคำสาปมนุษย์ดิบที่สืบทอดต่อกันมาหลายชั่วอายุคนเช่นเดียวกัน ทั้งสองพระองค์ต่างก็พยายามหาหนทางต่างๆ นานาเพื่อที่จะหยุดบรรเทา หรือแม้กระทั่งโต้ตอบคำสาปนี้ ซึ่งหนึ่งในนั้นก็คือการบุกอาณาจักรของยักษ์ในดินแดนโพ้นทะเล และเวนดริกก็เอาตัวยักษ์มาทดลองแก้คำสาป ส่วนอัลเดียก็ใช้วิญญาณของยักษ์สร้างมังกรโบราณขึ้นมา และผู้ส่งสารสีมรกตก็ถือกำเนิดขึ้นจากมังกรโบราณนี้นั่นเอง แต่อย่างไรก็ตามวิธีการเหล่านี้ก็ยังไม่อาจแก้คำสาปได้ ในที่สุดเวนดริกกับอัลเดียจึงแยกย้ายกันไปตามหนทางที่แต่ละคนเชื่อว่าดีที่สุด โดยเวนดริกเชื่อในพลังแห่งมงกุฎที่สาบสูญ ส่วนอัลเดียเชื่อในการศึกษาอัคคีเปลวแรกอย่างใกล้ชิด และกลายเป็นอันหนึ่งอันเดียวกับมัน ทางด้านของตัวเรานั้น เมื่อได้ต่อสู้กับทหารองครักษ์ที่เหลือระหว่างทางแล้ว เราจะได้พบกับนาชันดรา พระราชินีของกษัตริย์เวนดริก นางจะบอกกับเราว่ากษัตริย์ได้บกพร่องต่อหน้าที่และได้หนีจากเมืองหลวงไปนานแล้ว นางจึงขอให้เรากำจัดกษัตริย์เสียและนำแหวนของเขามาให้นาง เราก็ออกเดินทางฝ่าฟันอุปสรรคต่างๆ ตามคำกล่าวของนาชันรา โดยเราต้องต่อสู้กับอัศวินกระจกแก้ว เมื่อเอาชนะมาแล้วจึงสามารถเข้าสู่ศาลเจ้าแห่งอามาน่าได้ แล้วก็ต้องต่อสู้กับปีศาจแห่งเสียงเพลง เมื่อเอาชนะได้แล้วก็จะเข้าสู่สุสานมนุษย์ดิบ แล้วก็ต้องต่อสู้กับเวลสแตดซึ่งเป็นยามเฝ้าประตู ก่อนที่จะได้เข้าไปเผชิญหน้ากับเวนดริกในที่สุด เมื่อเอาชนะเวนดริกที่กลายเป็นมนุษย์กลวงได้แล้วก็จะได้แหวนของกษัตริย์ ซึ่งสามารถใช้เป็นกุญแจเข้าไปในป่าแห่งยักษ์ที่ถูกโค่น จากนั้นก็ต่อสู้กับเจ้าแห่งยักษ์ เมื่อเอาชนะมันแล้วก็จะได้สิ่งที่เรียกว่าวงแห่งยักษ์ ซึ่งจะใช้เป็นกุญแจร่วมกับแหวนของกษัตริย์ในการเข้าสู่บัลลังก์แห่งปรารถนา ซึ่งจะต้องผ่านด่านผู้พิทักษ์บัลลังก์และผู้รักษาบัลลังก์อีก แต่เราก็จะมารู้ในภายหลังว่าแท้ที่จริงแล้ว นาชันดราต้องการควบคุมอัคคีเปลวแรก โดยการสืบบัลลังก์แห่งปรารถนาเพื่อให้โลกตกอยู่ในยุคแห่งความมืดไปตลอดกาล นางคือต้นเหตุที่แท้จริงที่ทำให้อาณาจักรแดรนเกลกต้องล่มสลาย ด้วยการยุยงให้เวนดริกบุกดินแดนของยักษ์ เพราะนางต้องการพลังอำนาจจากวิญญาณของพวกมัน และถึงแม้การโจมตีจะสำเร็จ พวกยักษ์ก็รอดมาได้และโจมตีกลับจนอาณาจักรถูกโค่น เมื่อเวนดริกทราบความจริงข้อนี้เข้า เขาก็ขังตนเองและปล่อยให้ตนกลายเป็นมนุษย์กลวงด้วยความที่หัวใจแตกสลายจากหญิงอันเป็นที่รัก เมื่อพวกยักษ์โจมตีก็ไม่ได้เข้ามาปกป้องอาณาจักรแต่อย่างใด แต่เขาก็ได้รวบรวมพลังเฮือกสุดท้าย ในการสร้างอุปสรรคต่างๆขึ้นมาเพื่อกีดขวางไม่ให้นาชันราได้สืบทอดบัลลังก์แห่งปรารถนา และควบคุมอัคคีเปลวแรกได้ ส่วนนาชันราเองก็ต้องการอำนาจมากขึ้นเรื่อยๆ นางจึงหลอกใช้มนุษย์ดิบทุกๆคนที่เดินทางมายังอาณาจักรแดนเกลกให้ไปฆ่าเวนดริกซะ แน่นอนว่าคนที่ถูกหลอกก็รวมถึงตัวเราด้วย แต่ทั้งนี้อุปสรรคทั้งหลายที่เวนดริกสร้างขึ้นมานั้น นอกจากจะมีไว้เพื่อป้องกันนาชันราแล้ว เวนดริกยังได้สร้างมันขึ้นมาด้วยความที่เขารู้ว่ามนุษย์ดิบผู้ถูกเลือกหรือก็คือตัวเรานั้นจะเอาชนะอุปสรรคเหล่านี้ไปได้ และหวังว่าตัวเราจะหาวิธีหยุดยั้งคำสาปได้อย่างถาวร เมื่อมีมงกุฎที่สาบสูญและบัลลังก์แห่งความปรารถนาอยู่ในมือ ตามเนื้อเรื่องปกตินั้น ในตอนท้ายเราจะสู้กับนาชันราและเอาชนะเธอได้ จากนั้นเราจึงสืบอัคคีทำให้วัฏจักรระหว่างยุคแห่งความมืดกับยุคแห่งอัคคียังคงวนเวียนอยู่ต่อไป ซึ่งในขณะเดียวกันอัลเดียก็พยายามโน้มน้าวให้เราเชื่อว่ายังมีทางอื่นที่จะทำให้หลุดพ้นจากวัฏจักรนี้ได้ สำหรับเนื้อหาใน DLC ตัวเราจะออกตามหามงกุฎที่สาบสูญ โดยมงกุฎองค์แรกคือมงกุฎแห่งกษัตริย์ผู้ล่วงลับ มงกุฎนี้เป็นมงกุฎที่เวนดริกเคยครอบครอง มงกุฎองค์ต่อมาคือมงกุฎแห่งกษัตริย์เหล็กผู้อาวุโส ซึ่งตั้งอยู่บนหอคอยขนาดใหญ่ที่ปกคลุมไปด้วยหมอกสีดำ และมงกุฎองค์สุดท้าย คือมงกุฎแห่งกษัตริย์งาช้าง ตั้งอยู่ในวิหารโบราณที่ห้อมล้อมไปด้วยพายุอันหนาวเหน็บ กำแพงสูงตระหง่าน และความว่างเปล่า เมื่อเรารวบรวมมงกุฎที่สาบสูญทั้ง3องค์นี้ได้แล้ว คำสาปในตัวเราก็จะถูกลบล้าง ไม่ต้องกลายเป็นมนุษย์กลวงอีกต่อไป ส่วนตอนจบก็จะเปลี่ยนแปลงพอสมควร กล่าวคือหลังจากที่เราเอาชนะนาชานดราได้แล้ว เราจะได้ต่อสู้กับอัลเดียเพื่อพิสูจน์ความสามารถของตนเองให้เขาเห็น เมื่อเอาชนะอัลเดียได้แล้ว เราก็จะไม่สืบอัคคี แต่เดินไปตามหนทางของตนเองต่อไป และวัฏจักรระหว่างความมืดกับอัคคีก็สิ้นสุดลง
There is no power beyond the same time beyond reach of love. One could possibly await us. And yet we seek it in safety. Such is our fate.
ถ้าคุณชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ คอมเมนต์ Subscribe และแชร์คลิปนี้ต่อไปเยอะๆนะครับ นอกจากนี้ก็ยังสามารถบริจาคให้กับ Channel ของเราผ่านทางเว็บ Patreon และติดตามผลงานอื่นๆของเราได้ตามลิงก์ที่ขึ้นอยู่นี้เลยครับ